แบรนด์ Lish Thailand คว้ารางวัลใหญ่ Beauty Product Awards สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในการสร้างแบรนด์เป็นอย่างมาก สำหรับ ซี อี โอ สาว คุณณัฏฐาพร อนุวงศ์ เจ้าของบริษัท Absolute Wellbeing Group จำกัด ผู้ผลิตแบรนด์ Lish Thailand ที่ล่าสุด ถูกรับคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงามดีเด่น Beauty Product Awards สองพันยี่สิบห้า ในโครงการส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจ เพื่อขับเคลื่อนสู่อาเซียนครั้งที่ สี่สิบ จากสภาเครือข่ายสถาบันส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจแห่งประเทศไทย จัดขึ้นมาตอกย้ำความสำเร็จของการดำเนินธุรกิจ ไปเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา โดยมีพลตรีหม่อมราชวงศ์วัยวัฒน์ จักรพันธ์ เป็นประธานในพิธี ณ หอประชุมกองทัพอากาศ
ก็สวัสดีค่ะ เฟิร์นนะคะณฐพรอนุวงศ์ ซี อี โอ แบรนด์ Lish Thailand ค่ะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ ค่ะสำหรับรางวัล Beauty Product Award นะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะคะ ต้องบอกว่าเป็นปีที่ ห้า ของแบรนด์ Lish แล้วค่ะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านมาก ๆ แล้วก็ขอบคุณคุณลูกค้าของแบรนด์ Lish ทุกท่านมาก ๆ ที่ไว้วางใจให้ Lish เราดูแลค่ะ อ่าดีเลยค่ะเพราะว่าจริง ๆ แล้วตอนนี้เนี่ยแบรนด์ Lish เรานะคะ ก็คือมีอยู่ สาม ผลิตภัณฑ์แล้วค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวแรกเราก็จะเป็นเป็นโปรไบโอติกนะคะลดสัดส่วนสูตรผู้เชี่ยวชาญนะคะ ตัวนี้ก็จะชื่อว่า Lish Flora นะคะ ส่วนตัวที่สองนะก็จะเป็นเซรั่มนะคะ ที่ช่วยในการลดผมร่วง ผมมัน แล้วก็ผมหงอก ชื่อว่า Lish Hair ค่ะ แล้วก็ตัว product น้องใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เป็นอาหารผิวที่ช่วยลาผิวหมอง เพิ่มความผิวใสนะคะ แก้ปัญหาผิวได้ครบจบในซองเดียว ชื่อว่า Lish ลาหมองค่ะ ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือสูตรค่ะ สารสกัดเนี่ยเรารวมเข้าไปถึง ยี่สิบ สารสกัดด้วยกันในสูตรสูตรเดียวค่ะ ในโดสที่ทรงประสิทธิภาพและที่สำคัญเป็นสูตรจากผู้เชี่ยวชาญโดยตรง เพราะว่าอย่างตัวเฟิร์นเองเราก็เป็นนักกำหนดอาหารวิชาชีพค่ะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ เราเลือกสารสกัดแล้วก็มีการทำวิจัยค่ะ อย่าง Lish Flora เองที่เป็นผลิตภัณฑ์โปรไบโอติกของเราก็เป็นสูตรที่ทำวิจัยร่วมกันกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็มีการศึกษาในอาสาสมัครคนไทยจริงๆค่ะ อย่าง Lish ลาหมองตัวนี้นะคะ ก่อนที่ผลิตภัณฑ์จะออก เราก็มีการทดสอบในผู้ใช้จริง เพื่อพิสูจน์ความจริงใจให้กับลูกค้าของเราค่ะ ก็คือการทดสอบในอาสาสมัครผู้ใช้จริงที่เป็นคนไทยทั้งหมด สามสิบ คน ตั้งแต่ก่อนที่ผลิตภัณฑ์จะออกเลย โดยการให้ทา Lish ลาหมองเป็นเวลา หนึ่ง เดือนเต็มค่ะ แล้วก็วัดผลลัพธ์เรื่องผิวกันเลยค่ะ ส่วน Lish Flora ที่เป็นโปรไบโอติกนะคะ เราก็ท้าลองในผู้ใช้จริงเหมือนกัน ก็คือให้ทานจริง วัดผลจริงนะคะ วัดในเรื่องของการเปลี่ยนสัดส่วนจริงนะคะ โดยทำมาแล้วถึง ห้า ซีซั่นค่ะ ก็คือตลอดเกือบ ห้า ปีที่ผ่านมาเลยค่ะอ่าจริงๆผลลัพธ์นะคะ ก็จะช่วยทำให้ผิวเรากระจ่างใสมากขึ้นนะคะ แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องของริ้วรอยอ่าความหมองคล้ำนะคะ หรือว่าจุดด่างดำ หรือใครที่มีปัญหาที่ว่าผิวเราพออายุเยอะขึ้นนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องผิวแห้งกร้านนะคะ หรือผิวที่แก่ก่อนวัยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสารสกัดที่เข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้ได้โดยตรงเลยค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ จริงๆแล้วอย่างแรกเลยนะคะ ด้วยความที่เราเป็นแบรนด์จากผู้เชี่ยวชาญนะคะ แล้วสูตรสารสกัดเราตั้งใจที่เราจะใส่เข้ามาเพื่อให้เกิดผลลัพธ์จริงๆ ดังนั้นเนี่ยแผนการตลาดของปีนี้นะคะ เราตั้งใจที่จะจัดขึ้นก็คือเป็นแคมเปญในผู้ใช้จริง หลังจากที่ผลิตภัณฑ์ออกมานะคะ โดยการวัดโดยการใช้เครื่อง Skin Analyzer วัดเรื่องของผิวเลยค่ะ ตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มต้นนะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่รับคนเข้ามานะคะ แล้วก็วัดผลลัพธ์ตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มนะคะ แล้วก็วัดผลลัพธ์ตลอด หนึ่ง เดือนเต็มนะคะ แล้วก็ให้แบบตัวผลิตภัณฑ์เขาทำงานนะคะ โดยการที่มาวัดเรื่องผิวกันตรงๆเลยค่ะ และอย่างที่สองนะคะ เราวางระบบของ Lish Member ไว้ค่ะ เนื่องจากว่าแบรนด์ Lish เราเนี่ยมีลูกค้าที่กลับมาซื้อซ้ำเยอะมากนะคะ และที่สำคัญลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำแบบเยอะมากขึ้นต่อเนื่องเลย เราก็เลยเอ่อให้โปรแกรมเมอร์ของที่บริษัทค่ะ ก็คือวางระบบสมาชิกขึ้นมา ระบบสะสมแต้มนะคะ รวมไปถึงสิทธิพิเศษมากมายเลย เพื่อที่จะให้ลูกค้าเก่าได้รับสิทธิพิเศษที่เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ จากการซื้อผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ด้วยค่ะ
อืม
อ่าจริงๆ ตอนนี้เนี่ยด้วยความที่เราขายทางออนไลน์เป็นหลักค่ะ ช่องทางทั้งการขายก็คือเป็นออนไลน์ Facebook ไลน์ นะคะ TikTok แล้วก็จะมีทาง Marketplace นะคะ Shopee แล้วก็ Lazada นะคะ แล้วก็ด้วยความที่ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้าง Medium to High เนาะก็ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าเรานะคะ ก็จะเป็นคนไทยก่อน เรายังไม่ได้มีแผนในเรื่องของการโปรโมทไปทางต่างประเทศเท่าไหร่นะคะ แต่ตอนนี้ก็พร้อมที่จะออกบูธไปไปในเรื่องของแบบต่างประเทศมากขึ้นค่ะ ใช่ แล้วก็มีเรื่องของตัวแทนจำหน่ายที่ตลอด หนึ่ง ปีที่ผ่านมา เราก็มีการรับตัวแทนจำหน่ายเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ อาหนึ่งกล่องตัวนี้นะคะ เราจัดมาก็คือจะเป็นเซตเนาะก็คือเซตหนึ่งเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะตัวนี้ค่ะ ซึ่งก็จะให้ผลลัพธ์เลยก็คือหนึ่ง หนึ่งเดือนเนี้ยก็จะเป็น หนึ่ง เดือนระยะเวลาที่เราทำแคมเปญในผู้ใช้จริงค่ะ ดังนั้นลูกค้าของเราก็จะมั่นใจได้เลยว่าโอเคแบรนด์ Lish เนี่ยค่ะเป็นแบรนด์ที่เราไม่มีการซื้อรีวิวเลย ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากผู้ใช้จริงล้วนๆเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเรื่องของการทานตัวนี้ก็จะเน้นย้ำเรื่องของการทานที่ง่ายค่ะ รสชาติก็จะเป็นแบบรสชาติที่ทานง่าย ด้วยการที่เราสามารถทานได้ทุกที่เลย เพียงฉีกซองเทใส่ปากดื่มน้ำตามนะคะ ไม่ต้องผสมน้ำคุณผู้ชายก็สามารถทานได้เช่นกันค่ะอาตอนนี้โปรโมชั่นนะคะที่มาเปิดตัวเลยเนาะก็คือจะเป็น หนึ่ง กล่องเซตหนึ่งกล่องอ่ะเซตหนึ่งเดือนนะคะ เป็นเซตที่วัดผลมาแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ส่วนเซตสามเดือนนะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็เราจะมีของสมนาคุณพิเศษนะคะ ที่ให้กับทางแบรนด์ตอนนี้ก็จะมีหลายอย่างเลยค่ะ ที่ให้ลูกค้าได้เลือกค่ะ สามารถติดตามได้ช่องทางทาง Facebook ทาง ไลน์ ทาง TikTok นะคะ ก็คือแบรนด์ Lish เลยนะคะ at lish นะคะ หรือทาง Shopee แล้วก็ Lazada หรือว่าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
เมตานิวส์ ครบสดทุกข่าว